สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านสู่ช่อง Tarot Abundance by อภิญญาค่ะ ก็ยังขออยู่กับสำรับนี้อยู่นะคะ Synchronicity ค่ะ เป็นพลังงานที่เรียกว่าเชื่อมโยงภายนอกกับภายในจิตสำนึกจิตไร้สำนึกอะค่ะนะ แล้วก็มีพลังงานเบื้องสูงมาชี้แนะเราค่ะ ก็ขอความสุขความสวัสดีจงมีแด่เพื่อนๆทุกท่านในที่ทุกสถานและในกาลทุกเมื่อนะคะ คำอวยพรที่มันครอบคลุมแล้ว แล้วซ้ำๆซ้ำๆย้ำบ่อยๆอะค่ะ วันหนึ่งมันก็จะซึมเข้าไปแล้วมันก็จะแผ่ถึง truth ถึง fact มันจะเป็นจริงในไม่ช้านะคะ ขอให้เพื่อนๆมั่นใจ ว้าว บทสวดมนต์มีบทสวดมนต์ ใน บทสวดมนต์กรณียเมตตาสูตรพูดถึงความรักของความเป็นแม่ด้วยนะ ออกมาเลย ว้าว healing ช่วงนี้เบื้องบนแบบใจดี มาเยียวยา Gather สีสันสวยมากนะคะเพื่อนๆพลังงานของ Synchronicity เรียกว่า เขารู้ครูบาอาจารย์นะ ดูแลห่วงใยและเป็นห่วง คือ การเริ่มต้นใหม่มันก็คือการเปลี่ยนแปลงนะ การเปลี่ยนแปลงการชำระล้าง Storm เนี่ยเขาจะมาแบบ ชำระล้างแล้วเปลี่ยนแปลง แต่ว่าในขณะที่ตรงนั้นมาเนี่ย มันจะมีพลังงานแห่งความรักความเมตตาไม่มีประมาณความอบอุ่น คือ เหมือนแม่ตาอัปปมัญญาเลยตรงนี้นะคะ ความรักของแม่เนี่ยยิ่งใหญ่ นั้นเป็นเรียกว่าเรียกว่าเป็นแม่แห่งแห่งแสงแห่งเส้นทางศรัทธานะ เยียวยาทุกอย่างให้มันกลับคืนสู่หัวใจเพื่อนๆนะคะนะ เพื่อนๆได้รับความไว้วางใจจากอนันตจักรวาลค่ะ แม้ในช่วงเวลาที่แบบมันเกิดความมืดมนเนาะเนี่ยกลัวกังวลสับสนใดๆอะค่ะนะไม่ว่าจะเวลาใดก็ตามค่ะนะ เพื่อนๆได้รับการไว้วางใจในอนันตจักรวาล มีศรัทธาของเพื่อนๆนี่แหละ เป็นการนำเป็นแสงแห่งเพื่อนๆ คือนำไปสู่การการเยียวยาค่ะ ให้ให้ให้เรายอมรับกระบวนการ แต่มันก็ต้องใช้เวลาความเมตตาและความอดทนนะคะเพื่อนๆในการเยียวยา เพราะว่าพลังงานของของความรักความห่วงใยการดูแลตัวเองอย่างลึกซึ้งเนี่ยก็สำคัญ มันจะ support เพื่อนๆให้เปิดรับรับการช่วยเหลือของผู้อื่น เป็นแหล่งพลังให้คนรอบข้างด้วยนะ เรียกว่าช่วยเหลือแล้วก็ยังเป็นแหล่งพลังให้คนรอบข้างได้ การที่การรวมพลังอะ Gather เนี่ยค่ะเพื่อนๆว้า